ครับ อันนี้วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เรื่องของไฟระบบไฟแล้วก็กราวด์ในรถนะครับ เครื่องที่ test ก็จะเป็นการต่อกล้องมองหลังให้เห็นภาพนะครับ โอเค กรณีกาวไม่พอในเครื่องเสียงอาจจะไม่เห็นภาพ แต่ถ้ากาวไม่พอในเรื่องของสัญญาณภาพนะครับ มันจะเห็นชัดนะครับนี่ครับ จะเห็นซูมเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะเห็นเป็นริ้วๆอยู่ครับนี่ครับ เป็นเส้นๆนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่คือ อันนี้กรณีที่ผม test กล้องโดยที่ผมไม่ได้ลงกาวนะครับทีนี้ลองลงกาวเพิ่มนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้คลิปสั้นๆเลย แต่ว่า เห็นภาพเลยครับเนี่ยครับกล้องมันจะเส้นตัวนั้นจะหายไปเลย พวก เส้นริ้วๆอะครับ ก็เป็นปัญหาอย่างเช่น บางคน ใส่จอเพดานแล้วทำไม ภาพเป็นเส้นเป็นคลื่นนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ กาวสำคัญครับกาวก็สำคัญไฟก็สำคัญนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็ซูมเข้าไปมันก็จะไม่มีริ้วๆนะครับ นะครับ ถ้าเกิดกาวไม่พอก็ลองดูเนี่ย ปื๊ดเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยครับ เนี่ยคือกาวกับไฟในรถนะครับ อันนี้คือจากการ เจอจากการติดตั้งจริงแล้วก็ การใช้งานจริงนะครับ ก็เผื่อท่านใดเจอปัญหาเรื่องของ กล้องมาช้า กล้องไม่ชัด ภาพจอเพดานเป็นริ้วๆอะไรพวกนี้นะครับ แก้โดย เรื่องของกาวกับไฟ2อย่างนี้ครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเสียงน่าจะมีปัญหาก็คือเป็นพวกเสียงกวนเนาะแต่ถ้าเป็น วิดีโอมันก็จะเห็นชัดเป็นภาพอย่างนี้ครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ